กำลัง ยืนงงๆในดงกกนะคะ <laughs> จะเริ่มจากตรงไหนดี อันนี้คือกกไหลหรือกกราชินี
Okay.
แตกหน่อแตกกอมากมายในบ่อปลาคุณผู้ชายเนี่ย ต้องรีบสะสางรีโนเวทก่อนที่ เจ้าที่ <laughs> เจ้าของบ่อจะกลับมานะคะ อีกไม่กี่วันนี้ เราจะขนไปทิ้งแล้วก็เสียดายเนี่ยเขาก็หายากอยู่นะคุณผู้ชม เวลาปลูกก็สวยนะ ตาม บ้านเรือนตาม ร้านรวงร้านกาแฟอะไรเนี่ยเขาก็ไปแต่งร้านก็สวยดีอยู่นะคะ หายากเลยนะ คุณจะไปหาที่ไหนล่ะกก ต้องไป แถวทุ่งนาแถวชนบทแถว ห่างไกลนะคะ อันนี้เราได้มายังไงไม่รู้ เพื่อนให้มามั้ง
Okay.
นานมาแล้ว ก็ปลูกมาเรื่อยๆ ปลูกแล้วก็ เนี่ย พอเขาได้ ไซส์ได้เนี่ยเขาก็จะไปตากแดดใช่ไหมไปทอเสื่อไปอะไรใช่ไหมแต่เราทอไม่เป็นนะคะ มันเกินความสามารถนะ เราก็เลยแบบปลูกไว้เป็นไม้ประดับทีนี้ เขาเยอะอย่างนี้เราจะไปทิ้งเราเสียดายนะ หายากนะ ปลูกไว้ชม เพิ่มมุมสีเขียวในบ้านดีกว่า กอที่เขียวๆนี่เราก็จะไป ย้ายลงไปในกระถางรีโนเวท2ใบของเรากระถาง เราจะเริ่มจากงานยากๆก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> เสร็จจากนี้มันก็จะง่ายไง อันนี้เป็นกระถางเก่าๆเราไม่รีโนเวทนะ
Okay.
เดี๋ยวจะมาปลูกกกไหลมุมนี้นะคะ อันนี้ก็คือดินโคลนที่เราเตรียมไว้นะ เป็นดินเหนียวที่ใช้ปลูกบัวนะคะ ซื้อตามร้านต้นไม้ได้นะ ถุงละ10 บาท นี่เหลืออยู่ไม่เยอะก็เลยเอาดินถุงนี้มาผสม แล้วก็บี้ๆให้เข้ากันลักษณะนี้เป็นลักษณะโคลนๆนี่ค่ะ ถ้ามีน้ำขังหน่อยๆเราจะไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยนะ กกนี้ปลูกได้ทั้งในพื้นดินนะคะ เป็นนาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าจะ ปลูกในลักษณะที่เป็นน้ำขังอย่างนี้ก็ได้นะ เท่าที่เห็นนะ โอเค นี่ แล้วเราก็จะเลือกแยกหน่อกก ต้นที่ไม่สูงมากไม่โตเต็มที่นะ มาปลูกนะคะ แล้วที่เหลือก็ค่อยไปตัดไปขยายพันธุ์ เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวขอปลูกกก2กระถางนี้ให้เสร็จก่อนนะ
Okay.
แล้วนี่ก็คือกระถางต้นกก ที่หล่นอยู่ในบ่อปลา ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ <laughs> ชาตินี้แหละ แต่มันหลายปีมาแล้วดูสิแน่นโขดเชียว น่าสงสารน้องกกของเรา แต่เขาก็เป็นพืชล้มลุกอายุสั้นนะเนาะ แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆเขาก็ อยู่ได้นานอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกเนี่ยหน่อที่มีรากติดเนี่ย
Okay.
ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ ในที่มีรากไงเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ช่อประมาณ เกือบ20ต้นนะ อันนี้ก็ถือว่าแน่นเลยนะสำหรับกระถางหนึ่งเขาก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆหน่อยไหมคะมันก็จะคับกระถางไปเองแล้วก็ต้องแยก เขาออกไปเรื่อยๆนะแม่งก็ไม่สวยโทรมแย่งอาหารกันนี่รากที่ยาวตะพื้ตะพือนี่ก็ตัดออกให้เหลือสัก2นิ้วนะคะกรรไกรตัดออกจะได้ปลูกง่ายขึ้นนะ ต้นไหนที่ไม่สวยคอหักคอพับหน้างออะไรนี่ก็แยกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกในกระถางรีโนเวท2ใบนั้นนะ
Okay.
อยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เราคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป คือหลังจะมาใหม่ จะมาตามห่วงอารมณ์นี่เป็นไงเก๋ไก๋สไลเดอร์ไหมก็ปลูกธรรมดาเหมือนปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ
Okay.
เขาจะผสมดินเหนียวด้วยเนาะเขาก็จะยึดให้ต้นไม่โยกคลอนนะแล้วก็ มีไอเดียว่าเอาหินที่เรามีอยู่มากมายก่ายกองรอบบ้านเนี่ยนะเคยทำเป็นสวนหินมาก่อนนะ ก็ถือโอกาสได้ จะรีโนเวทพื้นที่เป็นสวนกระบองเพชรกลางแจ้งนะก็เลยเอาหินมาใช้ ก็เอามา ท็อปลักษณะนี้เขาจะได้ไม่มีโอกาสที่จะแตกหน่อเล็กๆขึ้นมา จนคับข้างมากมายเหมือน กระถาง ใบนั้นนะคะแล้วก็จะได้ไม่แย่งอาหารกันเองเนาะเขาก็จะงามขึ้นงามขึ้นแล้วก็ปลูกแรกๆนี้เขาก็จะแบบ เขาก็จะแผ่ใช่ไหมแล้วก็เอานี่แหละเอาเชือกกกเขานี่แหละค่ะต้นที่เราตัดออกยังไม่เอาเนี่ยมามัดเป็นนี้ไว้พุ่มไว้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะนะเดี๋ยวจะให้แพนให้ดูรูปมุมกว้างนะเดี๋ยวขอ ทำเหมือนกันอีกกระถางนี้ก่อนนะ
ไอเดียนี้ดีไหมคะ เขาก็จะได้ไม่เนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นก็หน่อนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวอีกเนี่ยไม่เกินเดือนนี่ก็จะเต็มเลยนะคับคั่งนะคะ กกหน่อนี้ก็จะแบบขุ่นน้ำฝาคั่งเกินไปนะคะ ก็จะแย่งอาหารกันใบก็จะไม่สวย เดี๋ยวเวลารดน้ำเราก็ไม่ได้อะไรมากมายค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกระถางตันนะ น้ำก็จะขังอยู่แล้วนะคะ พวกนี้เขาอยู่ในน้ำขังได้ เราก็ใช้เป็นพวกปุ๋ยนั่นน่ะ ปุ๋ยละลายน้ำ ปุ๋ยหมักขี้วัว ปุ๋ยน้ำผสมกากกาแฟอะไรอะ รดก็จะสะดวกนะคะ 2-3 เดือนครั้ง ง่าย พวกนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ก็ ว่าอนุรักษ์ไว้ดีกว่า หายากอยู่นะคะ ตามร้านต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีขายนะ ต้นกกนะ ต้องเดินทาง ไปหาตามท้องไร่ท้องนาแถวชนบทนะ ถ้าเรามีแล้วเราก็ขยายพันธุ์ไว้ดีกว่านะคะ
Okay.
ปลูกเพิ่มมุมสีเขียวนะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะ ก็สวยของเขาไปอีกแบบหนึ่ง ปลูกง่าย กลางแจ้งได้เลย ใส่กระถาง ก็ใครมีพื้นที่เยอะๆก็ไม่ต้องลงดินหรอกค่ะเพราะว่า <laughs> เราไม่ได้ทำอาชีพ สานเสื่อกกขายนะหรือว่าทำเป็นพวก สินค้าโอท็อปที่เขาทำไปทำดัดแปลงเป็นพวก ของใช้กระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ <laughs> ปลูกในกระถางมันนี้ก็พอเราไม่ต้องไปทำนากกนะ คือถ้าเขาแตกกอไปแล้วมันจะรกอ่ะพูดง่ายๆคือ ตะพึดตะเพือไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะ
ไม่รักไม่รักใช่หลงไม่หลง ซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก มีจิตในฝัน ตกอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้ สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก ซ่อนเก็บเธอไว้ ให้ลึกสุดใจ
มุมกว้างก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา เชือกที่มัดออกทีหลังก็ได้ให้เขาเป็นอิสระนะถ้าเขายึดดินแน่นแล้วนะคะรากเดินดีแล้วอย่างเขาโตเต็มวัยอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆก็ต้องไปทอเสื่อได้แล้วนะไซส์ขนาดนี้คือถ้าเราจะไปปลูกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหักพับงอเวลาเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยเราก็จะมาตัดเนี่ยค่ะ ตัดให้ชิดนี่เลยนะ อันนี้รู้สึกแผ่ดอกใหญ่ดอกโตโอสวย เนี่ยแล้วก็มาแช่น้ำไว้ค่ะน้ำก็ น้ำเปล่าก็ได้หรือว่าจะ ผสม เครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> วิตามินบีเสริมซะหน่อยก็ได้นะ แช่ไว้อย่างนี้ ตัดแล้วก็มาแช่ไว้ สัก ไปเดี๋ยวประดาวลืมๆไปเขาก็จะออกรากมานะคะรากจะออก ตัดมือเดียวออกบริเวณนี้นะบริเวณที่เราตัดนี่นะรากเดี๋ยวรากจะออกมาแล้วก็สามารถที่จะไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์อย่างหนึ่งมี2วิธีแยกหน่อก็ได้แยกหน่อแยกกอที่มีรากติดเหมือนที่เราทำไปปลูกได้เลยถ้าเขากอแน่นๆนะอีกวิธีหนึ่งก็คือ
Okay.
นี่แหละตัด อย่างนี้ตัดใบ แปลกนะอัศจรรย์นะ